ส่วนเรื่องของการตอบกระทู้ในสภาฮะวันนี้เนี่ยมีการประชุมวุฒิสภา ปรากฏว่ารัฐมนตรีไม่ไปตอบกระทู้
ค่ะ
ทีนี้ไปตรวจสอบดูฮะการประชุมวุฒิสภาวันนี้ มีการประชุมแล้วก็มีวาระหลายเรื่องน่าสนใจ มีกระทู้เนี่ยถามเป็นตัวหนังสือเนี่ยนะครับถามเป็นหนังสือเนี่ย เรื่องแผนการพัฒนารองรับการเปิดให้บริการรถไฟจีนลาวเนี่ยอันนี้ถามนายก
ค่ะ
แล้วก็มีกระทู้ถามการส่งออกข้าวไทยไปต่างประเทศลดลงต่อเนื่อง
อืม
อันนี้ถามรัฐมนตรีพาณิชย์
คุณจุรินทร์นะ
แล้วก็ถามเรื่องการปกป้องเด็กเยาวชน การประกอบกิจการเกมและการจัดเรตติ้งเกมอันนี้กูหยุยถามรัฐมนตรีวัฒนธรรม
ค่ะ
ส่วนกระทู้ถามสดด้วยวาจามี3เรื่องนะก็จะมีเรื่องการแก้หวยเกินราคาทำไมแก้ไขไม่ได้
ค่ะ
อันนี้สววันชัยถามนายก แล้วก็การปกปิดข้อมูลโรคระบาด ASF ในสุกรปัญหาหมูแพงอันนี้สวคำนูนสิทธิสมานนะถามนายก
ค่ะ
แล้วก็กลไกโฆษณานโยบายหาเสียงเลือกตั้ง ถามโดยสวเฉลิมชัยเฟื่องคอน นะ ปรากฏว่ารัฐมนตรีที่มอบหมายภารกิจเนี่ยให้มาตอบนี่นะฮะ ไม่สามารถตอบได้ไม่สามารถมาตอบได้ติดภารกิจ
ค่ะ
นะจึงทำให้กระทู้ถามด้วยวาจาเนี่ยตกไป นะซึ่งแต่ละเรื่องเนี่ยอันนี้น่าเสียดายนะแต่ละเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่ประชาชนเนี่ยอยากทราบนะฮะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ถามด้วย ถามกระทู้ถามเป็นหนังสือเนี่ยนะเรื่องแผนรองรับรถไฟไทยจีนลาวจีนก็เปิดแล้วไทยจีนเป็นยังไง
ค่ะ
นะแล้วเรารองรับยังไงอย่างเงี้ย
เราก็อยากรู้เนาะ
ก็เป็นเรื่องที่น่ารู้นะฮะ
ค่ะ
แล้วรวมไปถึงเรื่องร้อนๆเนี่ยหวยเกินราคาวันนี้หวยออกด้วยเนี่ย
ใช่ๆ
นะฮะแล้วก็เรื่อง ASF ในสุกรเรื่องราคาแพงอย่างเงี้ยก็ไปตอบในสภานี่มันจะชัดเจนแต่ว่าวันนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่สามารถที่จะมีคำตอบในสภาได้
ค่ะ
เพราะว่าผู้เกี่ยวข้องในรัฐบาลไม่ไปตอบ
ค่ะ
นะฮะอันนี้ก็เป็นประเด็นเสียโอกาสไป ในขณะเดียวกันเราก็หาคำตอบมาให้ท่านผู้ชมทีนี้
ค่ะ
เรื่องของรถไฟความเร็วสูงไทยจีนนะฮะไทยจีนเนี่ยตอนนี้อยู่ในเฟสแรกก็คือกรุงเทพไปโคราช
อืม
ส่วนจากโคราชไปหนองคายเนี่ยจะเป็นเฟส
ค่ะ
2อันนั้นเนี่ยรออนุมัตินะฮะส่วนภาพที่ท่านผู้ชมเห็นทีนี้อันนี้คือความคืบหน้าล่าสุดนะฮะ นี่เป็นความคืบหน้าสัญญา 3-2 นะฮะอยู่ตรงมวกเหล็กลำตะคองนะฮะ
ค่ะ
จุดที่เป็นแลนด์มาร์คนะฮะ อันนี้จะเป็นแนวอุโมงค์ทีนี้ นะฮะ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ดูนี่นะฮะนี่ คืออันนี้คือแนวที่เขาวางออกแบบเอาไว้ฮะ ที่จะมีการก่อสร้างนะฮะ เนี่ยครับ ทีนี้เดี๋ยว ดู ไปข้างหน้านิดหนึ่งฮะจะเห็นเขาจะขีดเส้นความคืบหน้าให้อันนี้จะเพจโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงงานโยธาสำหรับอุโมงค์นะฮะ
อืม
ช่วงมวกเหล็กลำตะคอง
ค่ะ
นะฮะ เดี๋ยวไปดูภาพนิ่งฮะ ภาพนิ่งนี่จะขีดให้ดูเลยนะฮะ นี่ฮะนี่แนวอุโมงค์จะเป็นแบบนี้
สีเหลืองๆใช่ไหมคะพี่หนุ่ม
ใช่ฮะ นี่คือช่วงลำตะคองนะฮะช่วงลำตะคองเนี่ยจะกลายเป็นว่าโอ้โห ตอนนี้เรามีทั้ง
ทางด่วน
มอเตอร์เวย์ใช่ไหมมอเตอร์เวย์ยกระดับอยู่ข้างบน
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วไอ้ความเร็วสูงอยู่ไหนหลายคนสงสัยไง
เออนั่นน่ะสิ
เนี่ยจะทะลุผ่านอย่างนี้แหละอยู่ข้างล่างฮะ
โอ
จะเป็นอุโม้งค์ฮะ โครงการรถไฟความเร็วสูงงานโยธาสำหรับอุโมงค์เนี่ยอันนี้อัปเดตนะฮะ
ค่ะ
นี่ครับ ความคืบหน้าตอนนี้เรายังไม่ถึง 10% นะแต่ล่าช้ากว่ากำหนดเนี่ยไม่กี่เปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะว่าสิ่งที่ ช้าอยู่ก่อนหน้านี้คือการเตรียมเรื่องเทคโนโลยีนะครับ
อืม
แล้วก็การติดตามความคืบหน้าตอนนี้กรมการขนส่งทางรางกระทรวงคมนาคมเนี่ยเมื่อไม่กี่วันก่อนเพิ่งจะมีการประชุมกัน รองนายกอนุทินเนี่ยก็ไปประชุมนะเพื่อที่จะ รองรับการเชื่อมโยงการเดินทางการขนส่งระหว่างไทยลาวจีนนะการประชุมเนี่ยจะมีการพิจารณารายละเอียดนะไปติดตามกันที่สำคัญก็คือเรื่องของการเชื่อมโยงรถไฟนะฮะ ถ้าไปดูตารางนะฮะ อันนี้จะเห็นตารางอันนี้คือการประชุมล่าสุดของทางการ นะฮะไปดูตารางสุดท้ายฮะ ระยะที่1กรุงเทพโคราช ตามไปที่จะเปิดให้บริการปี69เห็นไหมฮะสีแดงด้านบนปี69นะฮะ
ค่ะ
ระยะที่2โคราชหนองคายนี่จะเปิดให้บริการปี 71เห็นไหมฮะ
ค่ะ
ส่วนรถไฟทางคู่ขอนแก่นหนองคาย จะเปิดให้บริการปี69นี่คือตลอดเต็มรูปแบบนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็การบริหารจัดการการใช้ทางรถไฟและสะพานนะก็จะมีปฏิทินการสร้าง อะไรต่างๆซึ่งทั้งหมดก็จะเสร็จปี69นะฮะแต่ทีนี้เรื่องการเชื่อมต่อกับลาวทีนี้
ค่ะ
นี่อยู่ด้านล่างสุดการพัฒนาพื้นที่ นากาซึ่งจะเป็นจุดเชื่อมต่อที่สำคัญ ก่อนหน้านี้ที่เราเห็นไปแล้วก็คือรถไฟ ลาวจีนที่เปิดให้บริการแล้วทีนี้นะรถไฟลาวจีนเนี่ยเปิดให้บริการเมื่อเดือนธันวาที่ผ่านมา
ค่ะ
แล้วก็เปิดมาแล้วเนี่ยตัวเลขสถิติที่น่าสนใจมากนะครับ มันมีผลเปลี่ยนแปลงก็คือการค้าไทยลาวส่งออกนำเข้า
อืม
เปลี่ยนแปลงไปอย่างมีนัยยะสำคัญ
ค่ะ
แล้วไม่ต้องพูดถึงจากลาวไปจีนนะเพราะส่วนหนึ่งของเราก็คือลาวเราส่งเข้าไปลาวเนี่ยเพื่อที่จะต่อไปจีน
ค่ะ อ
นะแต่มันืจะเกิดการค้าบันทึกก็คือไทยลาวเห็นไหมทีนี้ลาวไปจีนเนี่ยก็จะเป็นอีกทอดหนึ่งนะฮะข้อมูลที่น่าสนใจในธนาคารกรุงเทพ
ม อื ม ค่ะ
SME Bangkok Bank SME มีการศึกษาวิจัยที่น่าสนใจมากฮะ คือเรามองเห็นเนี่ยเราต้องมองเห็นประตูแห่งโอกาสด้วยนะถ้าไปดูแผนที่ที่นำเสนอให้เห็นนะครับ
ค่ะ
อันนี้ทำให้เห็นเส้นทางรถไฟที่เรากำลังพูดกันอยู่เนี่ยมันไม่ใช่วิกฤต มองว่าเป็นโอกาส
ค่ะ
บางคนกลัวว่าสินค้าจากจีนมันจะทะลักเข้ามาลาวแล้วทะลักเข้ามาไทย
ค่ะ
มันก็แน่นอนแหละค้าขายแต่สำคัญคือแล้วเราคิดด้วยว่าเราจะขายอะไรให้เขาทีนี้
เออใช่
ใน Bangkok Bank SME เนี่ยได้มีการเปิดเผยตัวเลขนะครับคือรถไฟลาวจีนเนี่ย ขนส่งผู้โดยสารเร็วที่สุดที่ใช้ก็คือ160กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนขนส่งสินค้า จะวิ่งได้120กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วมันลดต้นทุนค่าขนส่งจากลาวไปจีนได้มากถึง 40-50% ฮะ
โอ้ เยอะนะ
แล้วลดระยะเวลาที่ใช้จากลาวไปจีนเหลือ1วัน จากเดิมถ้าไปทางเรือ30วัน
โอ้ 1 เดือนค่ะ
แล้วปัจจุบันนี้ จีนลาวรถไฟเปิดให้บริการแล้วผู้โดยสารที่เดินทางเนี่ยกว่า 670,000 คนขนสินค้าไปแล้ว 170,000 ตัน นี่คือประตูแห่งโอกาสไง
ค่ะ
คือของเราเนี่ยมีไปทินที่จะไปเชื่อมในอนาคตแต่ตอนนี้คือที่จะเชื่อมก่อนคือรถไฟ ทางคู่ของไทย
ค่ะ
แต่ของไทยเนี่ยมันไปเชื่อมถึงลาวเลยมันไม่ได้เชื่อมต่อกับรถไฟความเร็วปานกลางของเขาเพราะของเรามันเป็นขนาดราง1
ค่ะ
เมตร
อืม
แต่เราจะมีระบบก็คือของไปแล้วก็จะมีระบบอ้าวขนจากนี้ขึ้นรถไฟความเร็วขึ้นนะ ยิงไปจีนทีนี้
อืม
นะ แล้วของที่เราจะเอาขายจีนที่เราเคยนำเสนอไปแล้วไง
ค่ะ
ที่ท่านกงสุลคุณหมิงมาเล่าให้ฟัง
ค่ะ
นะค้าขายได้เยอะเลยนะหรือแม้กระทั่งใน Bangkok SME เนี่ยที่เขาแนะนำตัวหนึ่งนะฮะ ก็คือตลาดน้ำพริกในจีน
อืม
ตลาดน้ำพริกในจีนเนี่ยเป็นโอกาสสำหรับผู้ประกอบการไทยที่จะรุกตลาด ของจีนเนี่ย
คือหมายถึงจีนชอบน้ำพริกแล้วเรามีไง
ใช่ กลยุทธ์การตลาดที่สะกดใจคอน้ำพริกนี่เขาแนะนำด้วยนะ
ค่ะ
ที่เป็นกราฟเนี่ยคือตลาดน้ำพริกจีนเติบโตต่อเนื่องนะฮะ
จ้ะ
คาดว่าปีนี้ปี 2021 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะจะโต 40,000 ล้านหยวนอะ
โอ้โฮ
มูลค่าจะเกือบ 40,000 ล้านหยวนอะ
ท่านต้องคูณ 5 บาทไปอีกนะคะ
แล้วน้ำพริกเรามีอะไรบ้างล่ะฮะทีนี้โอ้โห
โอ้เยอะ โอ้
เราไม่แพ้ชาติใดอะ
น้ำพริกตาแดง โอ้ เยอะ เยอะมาก
สามารถขายได้ทำแบรนด์ได้
ค่ะ
นี่เป็นข่าวดีโดยเฉพาะน้ำพริกเนี่ย วิธีการผลิตมันไม่ซับซ้อนไง
ค่ะ
ผู้ประกอบการพ่อแม่พี่น้องภาคเหนือแล้วก็มีภาคใต้แล้วก็มีภาคอีสานแล้วก็มี
ค่ะ
ตะวันออกตะวันตกภาคกลางมีหมด
แล้วเครื่องเทศเราเด่นมากไง ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราทำแบรนด์ดีๆเราขายได้แล้วถ้าเจาะตลาดจีนได้นะโอ้โหรับรองเลยเงินไหลมาเทมา
ค่ะ เม็ดเงินอืม
นะอันนี้ก็เป็นโอกาสการค้าการขาย